ตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันนะครับ โดยการกดปุ่ม S สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการตั้งค่าใช้งานเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูปุ่มการตั้งค่ากันก่อนนะครับ C เซตค่า D บวก วัน S บวก ชั่วโมง M บวก นาที CR เคลียร์ นาฬิกา กลับสู่หน้าจอหลัก P โปรแกรม และปุ่มเมนนวลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาตั้งค่าใช้งานนะครับ เราจะตั้งเวลาของเครื่องตั้งนาฬิกาอัตโนมัติให้เป็นเวลาปัจจุบันก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม C ปุ่มนี้นะครับ จะกดค้างไว้ 4 วินาทีนะครับ จนหน้าจอดับ เมื่อหน้าจอดับนะครับ เราก็จะปล่อยมือออกจากปุ่ม C นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อหน้าจอเป็นปัจจุบันแบบนี้นะครับ เราจะกดปุ่มนาฬิกาปุ่มนี้นะครับ จะกดค้างไว้นะครับ เราจะตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันนะครับ สมมุติว่าเวลาตอนนี้นะครับ 12.30 นะครับ เราจะกดปุ่ม S บวกนะครับ ปุ่มนี้นะครับ หน่วยจะเป็นชั่วโมงนะครับ เวลาปัจจุบันนะครับ 12.30 หน่วยนาทีนะครับ M บวกนะครับ 12.30 นะครับ เมื่อเราได้เวลาปัจจุบันแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยมือออกจากปุ่มนาฬิกาปุ่มนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาตั้งโปรแกรมการใช้งานกันนะครับ โดยการกดปุ่ม P ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม P ปุ่มนี้นะครับ สามารถตั้งได้ถึง 16 โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ 1 on off 2 on 2 off นะครับ 1 on นะครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับ เราจะให้ทำงานตอน 13.00 นะครับ เราก็จะกดปุ่ม S บวกปุ่มนี้นะครับ 13.00 นะครับ ทำงาน หยุดทำงานนะครับ ตอน 13.10 นะครับ 13.10 นะครับ สำหรับโปรแกรมที่ 1 ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ 2 นะครับ โปรแกรมที่ 2 นะครับ จะให้ทำงานตอน 14 นะครับ 14.00 นะครับ หยุดทำงานนะครับ ตอน 14.10 นะครับ M บวกนะครับ หน่วยจะเป็นนาทีนะครับ 14.10 นะครับ กด P อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่ 3 นะครับ โปรแกรมที่ 3 นะครับ จะให้ทำงานตอน 15 นะครับ จุด00 หยุดทำงานนะครับ ตอน 15.10 นะครับ 15.10 นะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ จะทำงาน 10 นาทีนะครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับทำงาน 10 นาที โปรแกรมที่ 2 นะครับทำงาน 10 นาที โปรแกรมที่ 3 นะครับทำงาน 10 นาทีนะครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับ เราสามารถตั้งวันได้นะครับ สามารถให้ทำงานกี่วันต่อสัปดาห์ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม D บวกปุ่มนี้นะครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ นะครับ หรือจะให้ทำงาน วันเว้นวันนะครับ จันทร์ พุธ ศุกร์ อังคาร พฤหัส เสาร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ทำงาน 5 วันนะครับ 6 วัน 7 วันเลยนะครับ โปรแกรมที่ 1 นะครับ เราจะให้ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์นะครับ หยุดทำงาน โปรแกรมที่ 2 นะครับ จะให้ทำงาน 5 วันนะครับ เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ 5 วันนะครับ ออฟเหมือนกันนะครับ ก็ 5 วัน โปรแกรมที่ 3 นะครับ จะให้ทำงาน 3 วันนะครับ จันทร์อังคารพุธ ออฟนะครับ ก็จันทร์อังคารพุธนะครับ โปรแกรมที่ 1 ทำงาน 7 วันนะครับ เราตั้ง on ไว้กี่วันต่อสัปดาห์นะครับ off ก็จะมาตั้ง เหมือนกันนะครับ กลับสู่หน้าจอหลักโดยการกดปุ่มนาฬิกาปุ่มนี้นะครับ